นี่ อ่าเมื่อคืนเรานอนที่นี่นะฮะ ตอนนี้เราจะ เราจะไปเที่ยวแล้ววันนี้เช้านี้ลาโรงแรมนี้ละ นอนคืนเดียว ร้านนี้เป็นร้านขายเนื้อของ เนื้อหมูเนื้อแกะของเทสมาเนียนะ เขาบอกว่า เขาเป็นร้านที่ดังที่สุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะ ดูแล้วน่ากินมากนะเป็นแพ็คใหญ่ นี่ฮะ ไม่เดี๋ยวเราต้องถามเขาว่าที่นี่เขา เขาเขาเราซื้อแล้วเขาสามารถทำให้เรากินได้ป่ะ น่ากินแต่ว่าเขาโฆษณาไว้นะว่าที่นี่เป็นเนื้อที่ชั้นหนึ่งของของเทสมาเนีย
เจ้แล้วเขามีขายด้วยเด็กเจ้เขามีขายซอสทุกอย่าง
ได้เห็นนะเขาเขียนข้างหน้ารู้เลย
คือซื้อไปปั๊บมีซอสมีอะไรหมดเลย
ทางเท้าสามร้อยล้านปีนะวันนี้เรามาเดินอ่าจะเดินไปเที่ยวทะเล ที่เขาบอกว่า มันเป็นหินเหมือนกับทางฟุตบาท เขาบอกสามร้อยล้านปีถ้าน้ำไม่ท่วมก็สามารถเดินลงไปดูได้ อันนี้จะมีป้ายบอกนะฮะ
เฮ้ยมันไม่เห็นอะไรเลย
นี่ครับเรามาเดินดู ทาง ทางฟุตบาทนะฮะสามร้อยล้านปี เขาเรียกว่าทางธรรมชาติสามร้อยล้านปีเกิดจากการกัดเซาะหิน ของทะเลจนกลายเป็นแบบนี้เหมือนกับเอาเอาปูนมาก่อไว้เลย วิวสวยมากนะครับที่นี่
ฉันแย่งเธอเลยนะหรอ
เฮ้ย
ป้าก็จะ
ว่าว่าเขามาลงมายังไงตอนนี้เราเดินลงมาเพื่อที่จะ ให้ อ่าเพื่อที่จะมาเดินดูฟุตบาทสามร้อยล้านปี
ถ่ายหน่อย ถ่ายได้
ฮะถ่ายได้เหรอจะถ่าย นี่วันนี้เราโชคดีนะฮะ มาแล้วน้ำลงลงพอดีเลยได้เห็นเต็มที่เลย นี่ฮะทางเดินเต็มที่เลยฮะ วันนี้เราโชคดีมากฮะได้เห็นทางเดินเท้านี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ เหมือนกับเหมือนกับเอาแผ่นหินมาวางอ่ะ ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นเกิดโดยธรรมชาติได้ไงมันเป็นท่อนๆอย่างเงี้ย งง ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นธรรมชาติ นี่ฮะมันเหมือนกับ คนโบราณเอาหินเป็นก้อนๆมาวางแล้ว ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ พวกนี้มันเป็นอะไรอะเม็ดเม็ดเออเออมันเป็นหอยนี่ หอยอ่ะ พวกนี้คือหอยนะฮะ หอยในธรรมชาติ นี่ฮะ แล้วมีแถมยังมีสาหร่ายหรือต้น ต้นอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่ครับ มันเป็น มันเหมือนกับเอาหินมา มาซ้อนกันนะแต่นี่มันก็ซ้อนเป็นเหมือน แหลมแหลมอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใช่ธรรมชาติหรือเปล่า แต่วิวจัดว่าสวยมากนะฮะ ถ้ามาตอนช่วงที่น้ำลงอย่างนี้ฮะ มันจะได้ได้พื้นที่เยอะมาก นี่ฮะมันจะมีหอยอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยหอย หอยตัวเล็กๆหอยตัวเล็กๆ เนี่ย ลานหิน Tessellated Pavement ประเทศออสเตรเลียที่มีความแปลกตา ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่นักธรณีวิทยา ยังต้องทึ่งเลยทีเดียว ลานหินนี้คือตะกอนบริเวณชายฝั่ง ที่ Eaglehawk Neck บนเกาะเทสมาเนีย ซึ่งถ้าหากมองเผินๆจะแลดูคล้ายมีคนนำแผ่นกระเบื้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่มาวางเรียงรายริมทะเลบริเวณ
เยอะจริงๆครับ หอยนี่
ขอบสี่เหลี่ยมที่เราเห็นเป็นแนวเส้นตรงนั้น
เยอะมาก แต่มันตัวเล็กอ่ะไม่ใหญ่
เกิดจากแรงตึงเครียดของผิวโลก
นี่ฮะ ตัวเล็กไม่ใหญ่แต่
ผนวกกับการเกาะซัดอย่างต่อเนื่องของคลื่นและลมเสียดสีของทรายที่ถูกกัดเซาะเป็นเวลานานหลายล้านปี
เยอะเยอะมาก เนี่ยแล้วก็มีนกมากิน มากินหอย
เราจะเห็นกลุ่มหอยแมลงภู่
งัดแงะ
สีฟ้าที่กินได้บนชายหาดในช่วงน้ำลง
นี่ฮะ
จะเห็นนกมาจิกกินอย่างเอร็ดอร่อย
เต็มเต็มไปหมดเลย เนี่ยบริเวณนี้มันเหมือนอะไรมัน นูนขึ้นมาหินมันนูนขึ้นมา เนี่ย
ไม่ต้องนั่งก็ได้ ไม่ได้ก็ได้
ฝรั่งเอา เอาสาหร่ายฮะ เดินโชว์ น่าจะเป็นสาหร่ายทะเลเขาเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาจากตรงนู้นนะฮะเยอะแยะไปหมด
แล้วก็
Allez, une fois.
ทะเลนะที่เก็บมาจากทะเลนะ มันเหมือนยางอ่ะแต่ไม่รู้ว่ายางหรือสาหร่ายทะเลผมยังไม่รู้เลยเนี่ย มันมีโคลนอยู่ตรงนี้ อ่ะ
ดูตัวอะไรไม่รู้
C'est c'est étonnant, hein?
เป็น ตัวอะไรไม่รู้ หอยอะไรไม่รู้
Yeah.
โอเค เหมือนยางอ่ะจับแล้วเหมือนยางอันนี้ต้นเล็กนะลื่นๆเหมือนยางเลยนี่ฮะมันก็ เป็นต้นอะไรไม่รู้เราก็ไม่เข้าเข้าใจเหมือนกัน ครับ
Hormosira bankii หรือที่รู้จักกันในชื่อ
เนี่ยจับแล้วเหมือนเหมือนยางเลยฮะ เนี่ย ต้นอะไรไม่รู้
สร้อยคอของดาวเนปจูน
เนี่ยอันนี้อันนี้จะเหมือนเหมือนกับที่เราตะกี้นี้เราจับต้นนั้น
หรือไข่มุกของเนปจูน
เนี่ย
องุ่นทะเลก็เรียกได้เป็นสาหร่าย
แปลกดี
ทะเลสายพันธุ์สีน้ำตาล
แปลกดี
ฟูคาเลสที่พบในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์
นี่ฮะ มันแปลกดีอ่ะมันต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
พบได้ทั่วไปในแอ่งหินในระดับน้ำกลาง
ขึ้นอยู่ที่ทะเลเนี่ย แปลกดี
และลักษณะเป็นเชือกกลวงสีน้ำตาลมะกอก
เต็มไปหมดเลยนะ
เม็ดมีชั้นเมือกซึ่งช่วยรักษาความชื้นอีกทั้งยังประกอบด้วยก๊าซทำให้สามารถลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ
โอ้อันนี้หอยมันจะตัวใหญ่หน่อย มาแถบนี้หอยจะตัวใหญ่หน่อยเนี่ย นี่ฮะ หอยตัวใหญ่หน่อย
รับแสงแดดได้มากขึ้นและเคลื่อนที่ไปตามกระแสน้ำ
นี่ฮะ หอยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่หน่อยไม่ไม่เหมือนตะกี้นี้ที่เราเห็น อันนี้อันนี้อันนี้หอยตัวใหญ่ เยอะด้วย เต็มไปหมดเลย เนี่ย เนี่ยนกนกมากินหอย เห็นไหมฮะ นกพวกนี้จิกแล้วก็แคะแล้วก็งัด หอยออกมา เยอะมากนก นี่ฮะเราเดินมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นดูว่าเป็นไง
เดินมาถึงสุดนี่ ครับ สงสัยจะเป็นประวัติของหมาตัวนี้ฮะ หมาน่ากลัวมากปั้นได้น่ากลัวมาก คืออนุสาวรีย์อันนี้เนี่ยสมัยก่อนเขาเอามาเอาหมามาเฝ้านักโทษไม่ให้ออก ออกอันนี้ออกสู่ท้องทะเลนะฮะ ทะเลอยู่ฝั่งนู้นฮะฝั่งนี้ก็น่าจะมีทะเลเหมือนกัน เอ่อแล้วก็เลยสร้างอนุสาวรีย์แต่หมานี่แต่ละตัวนี่หน้าตาดุร้ายน่ากลัวมาก
ก็นี่ก็น่ากลัวนะ หน้าหมาอีกท่าเนี้ย
อ่า
ขาบังหน้าหมาอีก